สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อ นางสาวณัฐวรรณคำน้อม ชื่อเล่นชื่อครูอ้ำ สอนชั้นอนุบาล2/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวสาวภาอุ่นอุ้ย ชื่อเล่นครูปอยค่ะ ประจำชั้นอยู่ชั้นอนุบาล2/3ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามาทวนเพลงปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆหาพื้นที่เฉพาะตัวเลยค่ะ เด็กๆหาพื้นที่เฉพาะตัวได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 เราจะข้ามถนน เราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองทางซ้ายมองกันให้ดีๆ จะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ค่ะ เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญญาณไฟจราจรของเรานั้นมีกี่สี ค่ะ ไฟสัญญาณจราจรของเรามี 3 สีนั่นเอง สีที่ 1 นะคะ สีแดงหมายถึงรถหยุด สีที่ 2 สีเหลืองหมายถึงรถเตรียมหยุด สีที่ 3 สีเขียว หมายถึงรถไปได้ค่ะ ค่ะ เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าสัญญาณไฟจราจรของเรานั้นมีสีอะไรกันบ้าง งั้นเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูก็มีใบงานหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนให้เด็กได้เรียนรู้กันนะคะ โดยให้เด็กระบายสีสัญญาณไฟจราจร ตามที่ครูบอกลงในวงกลมให้ถูกต้อง แล้วลากเส้นตัวอักษรตามเส้นประค่ะ สัญญาณไฟจราจรรถหยุด คือ สีแดง ภาษาอังกฤษคือ red สัญญาณไฟจราจรรถเตรียมหยุด สีเหลือง ภาษาอังกฤษคือ yellow สัญญาณไฟจราจรรถไปได้ สีเขียว ภาษาอังกฤษคือ green ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีไฟจราจรนะคะ ให้ถูกต้อง และลากเส้นตามเส้นประนะคะ ให้ถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีและลากเส้นประเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ตรวจดูว่าถูกต้องตามที่ครูได้บอกไหม มาเรามาตรวจกันนะคะ สีแรก ไฟจราจรรถหยุด สีแดงค่ะ ถูกต้องค่ะ สัญญาณไฟจราจรรถเตรียมหยุด สีเหลือง ถูกต้องค่ะ สัญญาณไฟจราจรรถไปได้ สีเขียว ถูกต้องค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนมาให้เด็กๆทำไว้เพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย